สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ เมนูเด็ดนะคะ เมนูเด็ดในตอนกลางคืนนะคะเพื่อนเนาะเมนูอ่าพยายามจะลดน้ำหนักนะคะ เมนูพยายามสิลดน้ำหนักพี่น้องมาเบิงมาเบิงกินหยังนี่สิลดได้บ่เนี่ยพี่น้อง นี่นะคะจะกินมากินเมี่ยง เมี่ยงผักนะคะเพื่อนใส่กับเนื้อย่างนี่นะคะ เนื้อย่าง เราย่างอ่าเนื้อย่างวันนี้ไม่ได้ย่างเนาะพี่น้องเป็น ทอดนะคะ อืม ก็อร่อยนะคะ หมักไว้แต่เมื่อวานนะคะ มากินกับเส้นมาม่าพี่น้องมาเบิงมาเบิง เน้นผักเยอะๆนะคะ น้ำจิ้มถั่วนะคะเพื่อน น้ำจิ้มถั่วรสเด็ดนะคะ สูตร ไปบุรีรัมย์เมียฝรั่งออสซี่ไม่แกล้วไม่แกล้วพี่น้องยั่วยั่วนะคะยั่วยั่วมามา ยั่วยั่วนะคะพี่น้อง เมนูหิวเข่าวนะคะ พยายามจะลดแป้งนั่นเพื่อน พี่ใบพยายาม จะลดแป้งเนื่องจากว่า น้ำหนักหลายพี่น้อง คุณหมอให้ลดน้ำหนักนั่นเพื่อนเนื่องจากว่าสุขภาพนะคะเนาะพี่น้องอ่าบ่อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดนะคะพี่น้องบ่อยาก จำใจลาก็ต้องลาเด้พี่น้องนะคะบ่อยากเฮ็ดบ่อยากอดก็ต้องอดพี่น้อง อันไหนที่ทำให้สุขภาพเราดี เราก็ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้อง หมอเพิ่นบอกว่าซั้น